เซนโกคุกาคุเอ็นปะทะไอโบกาคุเอ็นศึกนัดสุดท้ายค่ะ คนสุดท้ายที่จะยืนหยัดคือนักสู้อารากามิโรกะงั้นเหรอ หรือว่าจะเป็นนักสู้มิคาโดะกาโอกันแน่ ในการพบกันคราวก่อน นักสู้กาโอสามารถชนะได้ด้วย one turn kill แล้วในคราวนี้จะเป็นแบบไหนกันแน่ล่ะคะเนี่ย
นั่นสิ การต่อสู้คราวก่อนนั่นน่ะ มันเหมือนการวิวาทที่เน้นความโกรธเขาว่า บัดดี้ไฟท์มันไม่ใช่ของที่มีไว้เพื่ออะไรแบบนั้นแท้ๆ เพราะงั้นฉันก็เลยตัดสินใจว่าจะเป็นเพื่อนกับคนที่แข่งบัดดี้ไฟท์ด้วย แต่ว่ามัน
ถึงจะสู้กันแล้ว เป็นเพื่อนกันไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
เอ๊ะ
เจ้าเองก็เคยพลาดมาแล้วนี่ ถ้าพลาดอีกก็แค่ลองดูอีกครั้งก็พอแล้วนี่นะ
เออเหรอ
เธออาจจะล้มเหลวอีกก็ได้ แต่ว่านั่นถือว่าเป็นเรื่องดีนะ สิ่งสำคัญก็คือการยอมรับความล้มเหลวของตัวเอง
นั่นสินะ ดรัม
แบบนี้สิถึงจะเป็นบัดดี้ของข้า มาลุยไปพร้อมกันนะ
ฉันขอฝากด้วยแล้วกัน คู่หู
อ๋อ
ไม่ว่ายังไงฉันก็อยาก เป็นเพื่อนกับรุ่นพี่อารากามิ ตอนศึกชำระแค้นอารากามิโรกะ
อารากามิโรกะ ถ้านายใช้พลังนั้นกับกาโอคุงแล้วก็ ฉันจะใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อโค่นนายซะ
มิคาโดกาโอกับริวเอนจิทาสุคุ วันนี้ฉันจะลบล้างความอับอายในตอนนั้นทิ้งซะ เริ่มต้นที่นายก่อนเลย มิคาโดกาโอ
โรกะ
พลังแห่งเอสจะทลายคู่ต่อสู้ เอสดีฟรีด
โอ้
ดวลเดือดตั้งแต่ต้นสิถึงจะตื่นเต้น แล้วฟ้าที่มีแต่เมฆดำก็จะสดใส ลูมินอส ดราก้อนฮีโร่
บัดดี้ไฟ
Raise the flag Danger World
Raise the flag Dungeon World
ผู้กล้าดรัมปรากฏกาย
ว่าไงนะ Dungeon World เหรอ
Buddy skill on
นี่นาย กล้าใช้ deck หลอกเด็กนั่นมาสู้กับฉันเนี่ยนะ
ไม่ใช่เด็กหลอกเด็กนะ ไม่ใช่สักนิด
ฮะ
ดราก้อนฮีโร่นี่ ไม่ใช่เด็กหลอกเด็กเลยนะ เพราะว่าผมกับบาคุแล้วก็คุกุรุ แล้วก็ไหนจะดรัมที่ลงทุนไปฝึกวิชาจาก Dungeon World มาอีกนะ ผมอยากจะเป็นเพื่อนกับรุ่นพี่อารากามิด้วย deck นี้นี่แหละ
เอ่อ อยากจะเป็นเพื่อนงั้นเหรอ กับเราเนี่ยนะ
โจมตีด้วยอาร์เมอร์ไนท์แบล็กเดรก
โอ้
ตอนนี้นายเหลือพลังชีวิตสองหน่วย ปิดฉากด้วยเจ้านี่แหละ โจมตีด้วยหอกทลายภูผา
ไร
เขียวยะ
อ๋อ
ดีจริงๆที่ลูกปลอดภัย
รู้บ้างหรือเปล่าเขียวยะ ว่าพวกเราเป็นห่วงลูกแค่ไหน
อ๋อ อ๋อ ท่านพ่อครับ ผมอยากได้เด็กคนนั้นนะครับ นายน่ะจะมาเป็นเพื่อนของฉันใช่ไหม
ฉันไม่คิดจะเป็นเพื่อนกับนายเลยสักนิด ขอไปช่องกลาง อาร์เมอร์ไนท์มิโนทอร์ โจมตีใส่ fighter
เอ้ย
The move it.
นักสู้อารากามิที่ได้เริ่มก่อนทำไปสาม damage ในการโจมตีครั้งแรก
Your move.
Draw Charge and draw ขอฝากด้วยล่ะดรัมวันนี้ขอผู้กล้าดรัมไปช่องขวา
ได้เลย
จากนั้นขอแพนโดร่ารางวัลใหญ่ไปช่องซ้าย ทิ้ง card หนึ่งใบจากมือเพื่อสวมใส่อาวุธแห่งผู้กล้า Glory Seeker
นักสู้กาโอ buddy call ลงมาพร้อมสู้ตั้งแต่ต้นเกมเลยค่ะ
ผู้กล้าดรัมโจมตีใส่มิโนทอร์เลย
เฮ้ย
เข้ามา
เป่ายิง
ฮะ
เป็นอะไรไปอ่ะโลกะ
อะไรนะอ๋อ
กระดาษ
เมื่อกี้มันคืออะไรเนี่ย
เมื่อผู้กล้าดรัมโจมตี monster ในช่องกลางแล้วเป่ายิงชุบชนะอีกฝ่าย
ทำงานได้เจ้าสวานขึ้นสนิม
ก็จะได้รับ skill Penetrate
เฮ้ย
โย่ เงี้ย เงี้ย
Glory Sword
โย่
จากนั้นโจมตีด้วยแพนโดร่ารางวัลใหญ่
ในกล่องมีของดีนะเออ
ร่ายคลื่นมารพิฆาต
อาจารย์
โย่ นี่มันอะไร
skill ที่จะทำงานเมื่อแพนโดร่ารางวัลใหญ่ถูกทำลายระเบิดยักษ์ไงล่ะ เป่ายิง
เฮ้ย
ชุบ
โย่
โถ่
เพราะทำตัวได้ใจเกินไปไงล่ะ
โย่
อ่าอ่าอ่า ในสุกาโอดันติดกับดักของตัวเองจนได้ค่ะ
เพื่อนยังงั้นเหรอ หมอนั่นอยากจะเป็นเพื่อนกับนายจริงๆสินะเนี่ย
ฉันไม่จำเป็นต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเพื่อน
โรกะ ฉันจะให้นายได้เห็น ตั้งแต่วันนั้นนายก็ได้อยู่ร่วมบ้านกับฉัน ราวกับเป็นพี่น้องร่วมสายเลือด เป็นเหมือนเพื่อนยังไงล่ะ Disaster Force ทำงาน
เคียวยะ นายเป็นอะไรไป
มันยังเร็วไปที่จะตกใจนะ ร่ายหอกทลายภูผา นี่ไม่เหมือนกับที่ใช้ใน buddy fight หรอกนะ ฮะ ฉันสามารถทำให้พลังของ buddy card เป็นจริงขึ้นมาได้ นายอยากได้หรือเปล่า
ฮะ
ไม่สิ ฉันอยากให้นายรับมันเอาไว้ เพราะว่านายก็คือ เพื่อนของฉัน
ฮะ ฉันจะจบมาใน turn นี้ เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเราไม่มีวันเป็นเพื่อนกันได้โดยเด็ดขาด เตรียมตัวเอาไว้ให้ดี buddy call อาร์เมอร์ไนท์เซเบรัสเอสไปช่องกลาง สวมใส่หอกมารยามิสมุกิ
ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย buddy gift
รวมร่างเกราะมาร
มาโน่แล้วไง combo ที่จัดการเทศยะสรวดเดียวจบน่ะ
ไม่อะอย่ามาจี้ใจดำสิโย เซเบอรัสเอสเข้าไปอยู่ใน soul ของยามิซึมุกิแล้วค่ะ
จากนั้นขออาร์เมอร์ไนท์ไปช่องกลางโอเกอร์ไปช่องขวา
โอเกอร์
ยามิซึมุกิที่รวมร่างเกราะมาแล้วมีห้า critical ส่วนโอเกอร์มีสอง critical พลังชีวิตของนักสู้กาโอมีเจ็ดหน่วย ถึงไม่ต้องใช้ Roaring Charge ก็ยังชนะได้อยู่ดีค่ะ
ถ้าแบบนี้ท่านกาโอก็คงจะ
ไม่หรอก
ไร การปกป้องของชาสนา
ให้โอเกอร์โจมตีสาย fighter
โอเกอร์
The movement.
คุณลูกพี่สุดยอดเลย
ลด damage ลงไปได้เยอะเลยอะ
อารากามิโรกะเหลือพลังชีวิตห้าหน่วยจัดการรวดเดียวได้แน่
ลุยแล้วนะ Draw Charge and draw ไร จ่ายสอง gauge การสลายเวทมนต์ของไซซิเลีย
ฮะ เอ้ย จ้า
ไม่น่าเชื่อว่าการรวมร่างเกราะมาจะถูกทำลายได้
รัมฉันฝากด้วยล่ะ โจมตีใส่รุ่นพี่อารากามิเลย
เฮ้ยดรัมซอด
โยเออ
รุ่นพี่อารากามิ
การโจมตีนี้สาม critical ล่ะ
ยอดเลย น่าสนุกมาก
ร้อย ผนึกสี่ทิศ
The movement.
หยุดการโจมตีด้วยเวทมนต์สวนกลับ ยังเหลือพลังชีวิตอีกสองหน่วยค่ะ
<laughs> ยอดเยี่ยมจริงๆมิคาโดกาโอแต่ว่าคนที่จะชนะก็คือฉันคนนี้
ยอดเลยรุ่นพี่อารากามิ มันต้องแบบนี้สิ
Your move.
Draw Charge and Draw ตัวฉันในตอนนี้ไม่มีคำว่าพ่ายแพ้ ขอไปช่องกลาง จ่ายสาม gauge และสังเวย monster หนึ่งตัวเพื่อให้มันจุติ monster อาร์เมอร์ไนท์ที่แข็งแกร่งที่สุด อาร์เมอร์ไนท์บาฮามุต
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ เวอร์วังอลังการงานสร้าง นักสู้อารากามิ call monster size สามลงสู่สนามจนได้ค่ะเกือบจะพลิกไหมเนี่ย ดูยิ่งใหญ่สุดๆไปเลยค่ะ
Power กับ defense ของเจ้านั่นล่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันทั้งคู่เลย แถมเมื่อ call ลงมา ยังได้ฟื้นฟูพลังชีวิตสี่หน่วย
บาฮามุต โจมตีใส่มิคาโดกาโอ
เฮ้ย
คลื่นแสงคำราม
The movement. กาโอ ไม่เป็นไรนะ
อ่า สนุกเป็นบ้าเลย Draw Charge and Draw
เจ้านั่นเหลือพลังชีวิตอยู่สามหน่วย monster ที่ call มาได้คือไซส์หนึ่ง รู้ผลกันแล้วสินะ
ถึงข้ากับเจ้าจะใช้ Link Attack Power ก็ยังมีแค่หนึ่งหมื่น จัดการเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นไม่ได้หรอกจะเอายังไงดีล่ะกาโอ
งั้นฉันขอใช้ของฝากของนายใบนั้นเลยก็แล้วกัน
ฮะไอ้นั่นน่ะเหรอ
มาเลยมิคาโดกาโอ นายไม่มีทางถอดใจเพราะเรื่องแค่นี้หรอกนะ
โรกะ
ขอไปช่องซ้ายผู้กล้าในตำนานทาสุคุ
เอ๊ะ
ฮะ
นิ่นๆมีสองคน มีท่านทาสุคุสองคน เป็นวิชาแยกร่างงั้นเหรอขอรับ
เปล่าเปล่าใจเย็นๆก่อนสินั่นก็คือ card ของ Dungeon World ผู้กล้าในตำนานทาสุคุ ไม่ใช่ว่าฉันรู้จักเพราะว่าอยากได้สุดๆหรอกนะไม่ใช่
ผู้กล้าในตำนานทาสุคุมี power ห้าพัน กับอีกสอง critical
อาร์เมอร์ไนท์บาฮามุตมี defense แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใช้ Link Attack แค่สองใบโจมตีไม่เข้าแน่
รบกวนด้วยนะครับรุ่นพี่ทาสุคุ
ผู้กล้าในตำนานทาสุคุต่างหากแล้ว
ไม่เปลี่ยนเลยนะเจ้าเนี่ยฮะ
ไปลุยเลยกาโอคุง Link Attack ด้วยกันสามคนนี่ละ
เอ้า
เจ้ากลายเป็นคนออกคำสั่งได้ยังไง
บุกเข้ามาเต็มที่ได้เลยมิคาโดกาโอ
ยา
โย่ โย่ เมื่อผู้กล้าดรัมโจมตี monster ช่องกลางสำเร็จก็จะได้เป่ายิงชุบ
เข้ามาเลย
เป่า
เป่ายิง
ชุบ
ชุบ
เยอะ
เยี่ยม
skill Penetrate รอบนี้ไปทำงานเหรอเนี่ย
ชนะได้ด้วย Link Attack สามใบเหรอเนี่ย
เมื่อใช้ Link Attack ทั้งตัวฉันและกอรี่ซีเกอร์ของกาโอคุงจะได้รับ skill Penetrate ด้วย
โอ้
Double Penetrate ค่ะ
เงา
โอ้
The move is
กาโอคุง ฉันรอวันที่จะได้สู้พร้อมกับนายอีกครั้งอยู่นะ
หายไปซะแล้ว
ผู้กล้าในตำนานทาสุคุจะถูกทำลายเมื่อจบ turn น่ะ
ขอบใจมากนะผู้กล้าทาสุคุ
ลืมคำว่าในตำนานไปนะ
เฮ้
<laughs> ยอดเยี่ยมจริงๆยอดเยี่ยมมากมิคาโดกาโอ <laughs>
เจ้าโรกะ ยังจะหัวเราะออกอีกแล้วเนี่ย
แต่นายคงมาได้แค่นี้แหละร่าย ฝ่าวิกฤต Call อาร์เมอร์ไนท์โอเกอร์ไปช่องกลาง แล้วโจมตีใส่ fighter เลยโอเกอร์
The move is
นักสู้อารากามิใช้โอเกอร์ที่มีไซส์หนึ่งโจมตี fighter สำเร็จค่ะ เท่านี้นักสู้กาโอก็ตกอยู่ในวิกฤตแล้วล่ะค่ะ
ดูเหมือนว่า card ที่ใช้ปิดเกมภายใน turn นี้จะไม่ขึ้นมืออย่างนั้นสินะ แต่ว่ากาโอคุงเหลือพลังชีวิตหน่วยเดียวจะประมาทไม่ได้หรอก
Your move.
Draw Charge and draw คราวนี้เป็นตาฉันบ้างแล้ว
มาเลยมิคาโดกาโอจะเป็นการโจมตีแบบไหนฉันจะป้องกันให้ดู
ขอแพนโดราเราว่าใหญ่ไปช่องซ้าย
ขอบคุณที่อุดหนุนครับ
เจ้านั่นอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
เป็นการดวลที่สนุกกว่าที่คิดไว้อีกนะเนี่ย
ลุยกันอีกรอบเลยดรัมโจมตีใส่โอเกอร์
โอ้
โอเกอร์
เป่ายิงฉุบลุ้น skill
อย่าคิดว่าจะชนะง่ายๆล่ะ
เป่า
เป่ายิง
กันไกล
คน
อีกแล้วเหรอเนี่ย
skill ของผู้กล้าดรัมไม่ทำงานอีกแล้วค่ะ
รัมซอ
งั้นก็ปิดฉากด้วยเจ้านี่เลย
ร่ายผนึกสีทิศ
บอริซีเกอร์ก็ยังปิดฉากไม่ได้งั้นก็แปลว่า
มีรางวัลใหญ่รออยู่นะ
เฮ้ยต้องพึ่งเจ้านี่อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ไม่ตลกเลยนะจะจัดการฉันด้วย monster พันนั้นเนี่ยนะ
มันช่วยไม่ได้นี่นะก็มันเหลืออยู่ใบเดียวนี่
แหมเชิญครับคุณลูกค้า
<laughs> เจ้าโรกะดูทำหน้าเข้าสิ ถ้าโดนเจ้านั่นเล่นงานแล้วก็ฉันเลิกเป็น buddy กับนายนะ
ฮะ
ฮะ <laughs> ล้อเล่นหรอกนะล้อเล่น
เอ๊ะ รุ่นพี่อารากามิยิ้มด้วยอะ หรือว่ากำลังจะสนุกกับการต่อสู้
คิดว่าคงใช่
ก็ต้องใช่อยู่แล้วล่ะ บัดดี้ไฟท์น่ะสนุกจะตาย
ลุยเลยแพนโดร่ารางวัลใหญ่
มีของเพียบเลยนะครับ
ร่ายคลื่นมารพิฆาต ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
ถ้างั้นก็แปลว่า
ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
อะไรกันคะเนี่ยทั้งสองฝ่ายเหลือพลังชีวิตหนึ่งหน่วยก็แปลว่าการเป่ายิงฉุบในครั้งนี้จะเป็นตัวตัดสินผลการแข่งเหรอเนี่ย
เป่ายิงฉุบ
ชุบ
เสมอค่ะ เป็นอะไรที่หาดูยากสุดๆไปเลย พลังชีวิตเหลือศูนย์เท่ากัน
เสมองั้นเหรอ
ยังหรอก มันยังไม่จบหรอกนะ
โอ้ เกราะแห่งผู้กล้าทำลายกลอรี่ซิกเกอร์ทิ้ง ลืมไปเลยนั่นเนี่ย
ว่าไงนะ
จะว่าไปแล้วกอรี่ซิกเกอร์นั้นเมื่อพลังชีวิตกลายเป็นศูนย์ก็จะทำลายตัวเองค่ะและถ้า card ใบบนสุดเป็น card เวทมนต์ก็จะได้ฟื้นฟูพลังชีวิตสามหน่วยนั่นเองค่ะ
ว่าไงนะมี skill แบบนี้ด้วยเหรอ
การสลายเวทมนต์ของเซซิเลียละ
Game end winner มิคาโดะกาโอ
แพ้หมดรูปเลย ฉันยอมแล้วล่ะ
อะไรกัน
สุดยอดเลย
ใช่ใช่สุดยอดสุดยอด
ขอบพระคุณที่ช่วยชี้แนะครับ
จะดีแล้วเหรอโลกะคืนไปให้แบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรสัญญาต้องเป็นสัญญา
คิริ
ไม่ต้องห่วงนะเขาแค่หมดสติไปเท่านั้น
เออเออเออ เอ๊ะที่นี่คือ กาโอคุงเหรอมีอะไรงั้นเหรอ
คิริ ไม่เป็นไรใช่ไหม
อ๋อผมสบายดี
ถ้าหมดธุระแล้วก็เชิญกลับไปได้ละ
รุ่นพี่อารากามิ
บอกว่าจะเป็นเพื่อนกับฉันสินะมิคาโดะกาโอ ฉันไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนหรอก
นายน่ะจะมาเป็นเพื่อนของฉันใช่ไหม
เพราะว่านายนะ เป็นคู่แข่งของฉัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อารากามิโรกะ ไม่สิ วูฟ ก่อนจะมาเป็น buddy fighter นายคือ criminal fighter ไม่มีสิทธิ์จะเป็นคู่แข่งของกาโอคุงหรอก
ริวเอนจิทาสุคุ
รุ่นพี่ทาสุคุ
<laughs> คิดว่าฉันจะอยู่เฉยๆให้จับหรือยังไง
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ Future Force ปลดปล่อยเต็มพิกัด
Error The Force In
เออว่าไงนะ
เอานี่ไปกิน คลื่นมารพิฆาต
ทาสุคุ
เออฮะว่ายังไงนะครับ เออแบบนั้นมัน เกินไปแล้วนะครับ
เอ๊ะ
ริวเอนจิทาสุคุ หมดคุณสมบัติที่จะเป็น buddy police
นี่คือผลของการใช้ Future Force โดยไม่ได้รับอนุญาตยังไงล่ะ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะโต้เถียงการตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นที่สิ้นสุดแล้วนะ <laughs>